สวัสดีค่ะ ช่องนิยายเสียงเสน่หา by Kawisara กลับมาอีกครั้งนะคะ กับนิยายเรื่อง Daddy เมื่อผมกำลังจะเป็นพ่อคน ตอนที่3ชื่อตอนว่า เตรียมตัว โดย ARABOS ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ5 เดือนผ่านไป โอ เอ็งว่าอันนี้ดีไหม ผมจับถุงเท้าเด็กขึ้นมา แล้วเอาให้โอช่วยดู ไม่รู้ ฉันก็ไม่เคยซื้อของพวกนี้นะเว้ย โอ ก็ไม่ค่อยให้คำปรึกษาเท่าไหร่นัก แล้วเอ็งอ่ะ กวิน ว่าไง ช่วยหน่อยสิ ผมเลยถามกวิน เพื่อนอีกคนที่มาด้วย ไม่รู้ ว่าแต่ว่ามันแพงไหมล่ะ ถ้าแพง ฉันก็ว่ามันน่าจะดีนะ กวินเองก็เลือกซื้อของไม่ค่อยเป็น เพราะบ้านรวย ส่วนมากจะมีคนคอยหาให้ หรือถ้าจะซื้อเอง ก็จะซื้อแต่ของแพงๆ เฮ้ย พวกเองนี้ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ไม่น่าพามาด้วยเลย พี่ครับ ด้านนี้หน่อยครับ กวิน เรียกพี่พนักงานมาหา คุณลูกค้ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ พี่พนักงานรีบเข้ามาหา ผมขอสินค้า ขวดนม ที่ทำความสะอาดขวดนม เสื้อผ้าเด็ก ถุงเท้า ของใช้สำหรับเด็ก เอาอย่างละ5 ชุดนะครับ ขออันที่ดีที่สุดนะครับ ผมอึ้งกับสิ่งที่มันทำมาก ค่ะ รอสักครู่นะคะคุณลูกค้า พี่พนักงานรีบไปหาของมาให้โดยเร็ว โอ้โห กวิน แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนจ่ายวะเนี่ย ผมไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้น ใครจะให้แกจ่าย ฉันจ่ายเอง กวินจะจ่ายเงินให้กับผมงั้นหรอ ไม่ต้อง ไม่ต้องทำหน้าสงสารหรือซาบซึ้งอะไรขนาดนั้น ฉันแค่ไม่อยากเห็นหลานใช้ของที่ไม่ดีเท่านั้นเอง โอ้โห แกนี่ นอกจากจะหล่อรวย ยังสายเปย์อีกต่างหาก ขอฉันมั่งดิ โอ รีบพูดแซว ขอบใจมากนะ ถึงจะรู้สึกเกรงใจ แต่ถ้ามันเต็มใจซื้อให้ ผมก็ทำได้ แค่ขอบคุณ ณ คอนโดที่เบฟอาศัยอยู่ หลังจากซื้อของเสร็จ ก็กลับมาที่คอนโด และช่วยกันปรับห้องให้เหมาะสำหรับการเลี้ยงเด็กมากขึ้น เฮ้ย เอาอันนี้ทิ้งได้ปะ โอ หยิบกางเกงม้วนๆของผมขึ้นมา เฮ้ย เพิ่งใส่เมื่อวานเอง ผมจึงรีบดึงกลับ ฉันว่าแกจ้างคนมาทำไหม กวิน เริ่มทนทำไม่ไหว ไม่เอา จะจ้างทำไม แกเลิกใช้เงินแก้ปัญหาสักทีเถอะ ถ้าไม่รู้จะทำอะไร ไปเอาผ้าปูไปซัก แค่กดลงเครื่อง ก็จบ ผมว่าถ้าจ้างมันก็คงออกเงินอีก แค่นี้ก็ช่วยผมมากพอแล้ว ไม่อยากให้ช่วยมากกว่านี้ เกรงใจ เฮ้ย พวกแก เสียงโซ่ เพื่อนผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มกำลังเดินเข้ามาในห้อง กว่าจะมาได้นะแก โอ รีบบ่นทันที แก อย่าไปว่ามันดิ มันมาก็ดีแล้ว กวิน รีบหันไปว่าโอ เดี๋ยวเหอะโอ เดี๋ยวก็ไม่ให้กินพิซซ่าหรอก เนี่ย ฉันซื้อมาตั้ง2 ถาดนะ มันชูพิซซ่ากับน้ำและขนมมากมายในมือ มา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  มากินก่อน จะได้มีแรงเก็บ นี่ แกเอาเงินจากไหนไปซื้อมันเนี่ย ผมถามมัน เอา ก็แฟนโซ่ รวยขนาดนั้น จะไม่มีเงินให้มันใช้ ไปซื้อมาแจกเพื่อนได้ยังไง โอเซล ก่อนเดินไปเอาพิซซ่ามา เออ กินไปเหอะ โซ่ก็ปฏิเสธ สงสัยแฟนมันคงจะซื้อมาให้จริงๆ เรานั่งล้อมวงกินพิซซ่า และขนมด้วยความหิวและเหนื่อย มองดูพวกมันแล้ว ถ้าไม่มีพวกมัน ผมคงไม่รู้จะทำยังไง คงทำอะไรได้ไม่ดีเท่านี้ การที่จะเตรียมตัวเป็นพ่อคน มันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ ต้องขอบคุณพวกมัน ที่คอยอยู่เคียงข้าง คอยช่วยเหลือผม ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่อง Daddy เมื่อผมกำลังจะเป็นพ่อคน ตอนที่3 มิตรภาพคือสิ่งที่งดงาม พวกเขาจะช่วยกันต่อสู้อย่างไร และเตรียมความพร้อมอย่างไร ในการเตรียมตัวเป็นพ่อ และเป็นคุณอาที่ดีสำหรับเด็กคนหนึ่ง เรามาติดตามกันต่อนะคะ ในตอนต่อไป หากชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมรับฟังในตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ